รู้ไปถึงไหนอายก็ไปถึงนั่น ทำอะไรเนี่ยไว้หน้าป้าบ้าง อย่าให้เกิดขึ้นอีกเชียวนะ
จ้ะ
จ้า
ไอ้เคยบอก ไอ้มึก ไอ้มึก ไอ้มึก
อุ้ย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 เอาดูมันดูมันโอ้ยไอ้หมึกเอ้ย
มึกข้อรายงานว่าเหตุการณ์ปกติ พี่ทองกวากับพี่ทองก้อน
ไม่ประมาทหรอก
ขาวเอ้ย แม่ไม่สบายใจเลยอ่ะ มันจะไม่คุ้มเหนื่อยคุ้มเจ็บเอานะลูก เรื่องหนี้สินนะ ถ้าเราไปขอร้องขอผ่อน ทุยทุย ขอผ่อนผัน ขาวเอ้ย แม่ไม่สบายใจเลยอ่ะ มันจะไม่คุ้มเหนื่อยคุ้มเจ็บเอานะลูก เรื่องหนี้สินนะ ถ้าเราไปขอร้องขอผ่อนผันกับพ่อจอมเขาดีๆเขาอาจจะยอมก็ได้นะลูก
แม่ หนูเนี่ยรู้จักนิสัยใจคอของอาจอมแกดี อะไรที่แกเป็นฝ่ายได้แกจะไม่มีวันยอมเป็นฝ่ายเสียเปรียบหรอกจ้ะแม่ แต่แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะ ยังไงคืนนี้หนูก็ต้องหาเงินให้ได้สักก้อนจ้ะ
ปกรณ์จ๋าปกรณ์ ปกรณ์จ๋า ปกรณ์
เปลี่ยนชื่อแล้ว
ปกรณ์จ๋า ปกรณ์ไม่ต้องกลัวหรอกนะจ๊ะ สายใจแน่ใจจะยิ่งกว่าอะไรทั้งนั้นว่างานเนี้ยพี่คลาวอ่ะต้องชนะ เพราะว่าสายใจอ่ะจะไปเชียร์ติดขอบเวทีเลยละจ้ะ และยิ่งไปกว่านั้น สายใจอ่ะ ทำไข่ลวกให้พี่ขาวด้วยจ้ะ จะทำให้นะคะ
นี่มันไข่ดิบนี่ ไข่ลวกมันต้องมีขาวๆหน่อยเว้ยอันนี้มันไม่ได้ลวกหว่านี่มันไข่ดิบทั้งคู่เลยอ่ะอ่ะตอกเลย นี่มันไม่ได้ลวกมึงทำไข่เจียวมาเลย
มันผิดอันแล้วมั้ง
แต่ยิ่งไปกว่านั้น สายใจอ่ะ ทำไข่ลวกให้พี่ขาวด้วย
พี่บอกแล้ว มันเป็นไข่ต้มไงจ๊ะ
มันเป็นไข่ต้ม
จ้ะ
มันเหนียวอ่ะ
มันเป็นไข่ต้มไง
มันไม่ใช่ลวก
มันไม่ใช่
สงสารใครบางคนเว้ยที่ไม่ได้ไปเที่ยวงานวัด เฮ้ย แล้วฉันเนี่ย จะไปเที่ยวเผื่อให้นะจ๊ะพี่ทองกวาวพี่บุปผา
เอาละ เมื่อว่านะ มันสมควรแก้เวลาแล้ว ขอให้พี่ทั้งสองเข้าไปในห้อง
นี่ แกค่ะ
แกห้า
แกเลดี้กาก้า
แกห้า
เอ้า เอ็งจะไปไหนอะลูกฮะ
หนูว่าจะออกไปสุ่มปลาหน่อยจ้ะแม่จะเอาไปขายที่ตลาดพรุ่งนี้
นี่เอ็งไม่พักผ่อนบ้างละคราวเอ้ย
ไม่ได้หรอกจ้ะยังไงอาทิตย์หน้าเราก็ต้องเตรียมเงินเอาไว้ให้อาจารย์ไปอีกก้อนหนึ่ง ไม่เป็นไรหรอกจ้ะแม่หนูไม่เหนื่อยหรอก ข้าวเรายังมีเต็มนาปลาเรายังมีเต็มหนองหนูไม่ยอมหมดแรงง่ายๆหรอกจ้ะ เดี๋ยวแม่หิวข้าวแม่ทานข้าวเลยเหรอ อยู่บ้านพูดแต่แบบนี้ติด
<laughs>
เนี่ย
ว้ายพี่ปอ
เพราะว่ารู้ว่าท็อปยังไม่ครบผมก็เลยยังไม่เอา
เจ็บดวงใจเพราะคนใจร้ายทำลายรักเราเสียจนแหลกรานโอ้ความรักที่สุดแสนหวานต้องกลับร้าวรานเพราะมีมารผจญสุดปัญญาเพราะว่าผมจนต้องจากหน้ามนละเหมือนคนสิ้นใจมาสู่ขอเพราะเงินพอมีทำงานทั้งปีก็หวังมีคู่เชยแต่อกเอ๋ยต้องกลับช้ำตรมหวังไว้ไม่สมผมมีเงินไม่พอพ่อตาใจร้ายขายตั้งหลายหมื่นแม่ยายยิ้มชื่นผมสะอื้นช้ำสวง
อันนี้ก็จะตก
10,000 10,000 10,000แม้ยิ้มระรื่นคงกลืนลงคอ คุณพ่อครับผมแย่ คุณแม่ครับผมจน 10 หมื่นผมเหลือทนไม่ขอดิ้นรนให้คนขายลูกกิน กราบลาแล้วขอแจวลาจรไม่ขออ้อนวอนงองอนทั้งสิ้น
ไอ้ชามกับไอ้แฉะมันรู้นะว่าใครเป็นบุญคุณของมัน นี่ พวกเองสองตัว
หากเป็นเค ยคนขายผมกินต้องดับแดดดินเพราะถูกกินถึงตายหมดคนขายแม่ยายยังอยู่จะให้น่าดูต้องมีแถมพ่อตา
วันนี้ทองกวาวก็ช่วยเองไว้เองต้องตอบแทนบุญคุณเขารู้ไหม วันนี้พี่จะทุ่มทั้งใจให้ทองกวาวที่ดีกับพี่เลย พี่สัญญา ว่าพี่จะทุ่มทั้งแรง
พ่อกับแม่อยู่ได้ยังไง
10 หมื่น 10 หมื่น 10 หมื่นแม้ยิ้มระรื่นคงกลืนลงคอ
ไม่ถามทองกวาวสักคำว่ายินยอมพร้อมใจหรือเปล่า คอยดูเถอะ
คุณพ่อครับ
บังคับจิตใจกันอย่างนี้ทองกวาวจะหนีออกจากบ้าน
ผมแย่ แม่ครับผมจน 10 หมื่นผมเหลือทนไม่ขอดิ้นรนให้คนขายลูกกินกราบลาแล้วขอแจวลาจรไม่ขออ้อนวอนงองอนทั้งสิ้น
<laughs> มาแล้วหน้าแบบนึกว่า